หลังจาก พระคุณเจ้าท่าน เจริญพุทธมนต์ สวดข้ามปีแล้วก็ ท่านชยันโตจบ ก็จะมี การถวายสังฆทานนะครับ ไปบูชาพระไตรหรือสังฆทาน คนละชิ้นนะครับ ไม่ได้จำกัดราคานะครับตามศรัทธานะครับ ทุกท่านก็จะได้ถือพระไตรถวายคนละผืนนะครับ
อุ๊ย
ให้ไปบูชานะครับของเราไม่มีการจำกัดราคานะครับ
ดูซะ เห็นแต่ว่าตาดีๆเนี่ยก็จะล้มได้เหมือนกันนะ
เหรอ
ตั้งแต่เข้าสี่สิบมานี่รู้สึกว่า
จำผมได้หรือเปล่าไม่รู้
ทุกท่านจะได้ถวายพระไตรกันทุกคนนะครับ
ว่าไงนะ
เพราะว่า
จะพยายามจำให้ได้ทุกคน
ผู้ที่ถวาย
จ้า
พระไตรให้กับพระ
วันละพันคนเนี่ยนะ
เนอะจ้า
สงฆ์
วันละ
ดีแล้ว
เกิดชาติหน้า
พันคนและหนึ่งปีมาเจอกันหนึ่งครั้งนี่นะ
ฉันใดก็จะเป็นผู้ที่มี
จ้ะ เจอทุกปีแหละ
ค่ะ
เสื้อผ้าอาภรณ์
ถ่ายรูปคู่กันก่อน
ที่สวยงามนะครับ
ไหนคะ อ่ะ มา
ต้อนรับปีใหม่นะครับ ตอนหกทุ่มนะครับ
นี่ อู้สวยนะ
ก็ เลยหกทุ่มไป
อ่ะ อ่ะ มา ได้ยัง
นิดๆนะครับตอนที่พระคุณเจ้าท่านชยันโตจบก็
วันนี้อย่าบอกนะว่าได้กินผักบุ้งอ่ะ
นะ
จะ
วันนี้อย่าบอกนะว่าได้กินผักบุ้งอ่ะ
ประกอบพิธีถวาย
รู้ได้ไง
เอาก็ดีไง
สังฆทานนะครับ
เอ อ
ถวายพระไตรนะครับแด่พระสงฆ์นะครับ
เดี๋ยว
อานิสงส์ของการ ถวายพระไตรนะ
อุ่นเครื่องมาก่อนไง
อ่า
ครับ ก็จะเป็นผู้ที่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวยงามนะครับ
อ่า ได้แล้ว
ครับ